ทำไมต้องเรียนต่อแคนาดา แคนาดาน่าสนใจอย่างไร วันนี้ก้อปันกันจะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกคนครับ การไปเรียนต่อต่างประเทศถือเป็นการเปิดประสบการณ์การใช้ชีวิตที่แตกต่าง เรียนรู้การปรับตัวและพัฒนาทักษะใหม่ๆ ก้อปันกันคือศูนย์ให้คำปรึกษาและบริการเรียนต่อต่างประเทศ โดยเราเป็นตัวแทนที่มีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมสถานศึกษาในแคนาดามามากกว่า สามสิบ สถาบันแล้วครับ คุณภาพด้านการศึกษาและมาตรฐานการใช้ชีวิตของแคนาดาอยู่ลำดับต้นๆของโลกครับ แต่ค่าใช้จ่ายโดยทั่วไปแล้วยังประหยัดกว่าสหรัฐอเมริกาและอังกฤษครับ แคนาดายังเป็นประเทศที่มีความสงบและปลอดภัยสูงมากครับ นับเป็นประเทศที่เต็มไปด้วยความหลากหลาย ที่นี่ผู้เรียนสามารถทำงานระหว่างเรียนได้อย่างถูกกฎหมายสัปดาห์ละ ยี่สิบ ชั่วโมง ยกเว้นการเรียนหลักสูตรภาษาอังกฤษครับ ที่สำคัญผู้เรียนมีโอกาสที่จะขอใบอนุญาตทำงานหลังเรียนจบหรือ Post Graduate Work Permit ได้สูงสุดถึง สาม ปี และมีสิทธิ์ที่จะสมัครขอ พี อาร์ หลังจากนั้นได้ครับ ไม่จำเป็นครับ ผู้เรียนอาจจะต้องใช้เวลาวางแผนศึกษาหาข้อมูลดีๆ แต่ที่ KPG เราจะทำหน้าที่เหมือนเพื่อนร่วมเดินทางที่คอยสนับสนุนขั้นตอนการดำเนินการต่างๆ โดยที่เราจะให้คำปรึกษาเรื่องข้อมูลสถาบัน ยื่นใบสมัคร การเตรียมเอกสารวีซ่า และแนะนำการเตรียมตัวก่อนเดินทาง โดยทีมงานที่มีประสบการณ์เรียนและทำงานในต่างประเทศครับ นอกจากนี้เรายังเป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมแนะแนวเรียนต่อต่างประเทศเทียกาและได้รับการรับรองโดยองค์กรการศึกษานานาชาติ ไอ เซป ใครที่สนใจเรียนต่อแคนาดามาปรึกษากับเราได้ที่ KPG ประสบการณ์เรียนต่อต่างประเทศดีๆที่ต้องปันต่อครับ